แอบเลยก็
กดแล้วค่ะ
เบานะ
ไม่ใช่
เบา
อะไรกัน
โดนอะไรอ่ะ
ตัดเลยค่ะ
เขาเป็นไรอ่ะ
อะไรวะ
ไม่ผมไม่เป็นผมก็เขาอย่างนี้นะตรง
โดนเขาเหรอ
แล้วเราไปกิน ตกใหญ่เลย แล้วเราเราเรา
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะเจอกันเที่ยงวันเหมือนเดิม
ก็ที่ว่าอะไร
ใครรองานเสื้อยืดแขนยาวป้ายซิมบ้านะคะเมื่อวานของเพิ่งลงเนาะรีวิวไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะวันนี้ขอจัดรีวิวอีกนะคะ ป้ายซิมบ้า เหมือนเดิมพี่ค่ะใครรับรีวิวนะคะพิมพ์รับรีวิวมาได้จัดส่งให้เลยวันนี้ใครจะสั่งอะไรรีบสั่งนะคะวันนี้ โอ้โหดูตัวนี้สิคะแม่คะคุณพี่ค่ะคุณพี่ดูสกรีนนะคะแล้วดูความขาวผ่องของเขานะคะ ป้ายนี้นะคะพี่ค่อนข้างที่จะ สะอาดดูดิ อู้ แขนต่อนะคะงานค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วค่ะพี่ ไซส์ก็ค้ากันเหมือนเดิมนะคะสกรีนยังดีสียังสดนะคะอยากให้เห็นใกล้ๆดู คุณพี่ดูสีสดไหม คอเขาก็แบบว่าแน่นๆปึกๆแบบนี้นะคะป้ายเปยอยู่นะคะ เท่าไหร่หรอคะ สามพันสามร้อย บาทค่ะลูกค้าขา สามพันสามร้อย บาทนะคะ ของลงใหม่ๆสดๆนะคะล็อตต่อล็อตใหม่ๆเลยนะคะพี่ขาลงเมื่อวานนี้เองนะคะ สวยขอบคุณค่ะลูกค้าใครรับ อุ้ยตัวนี้เป็นงานทอมมี่ค่ะพี่ขาทอมมี่นะคะดูโลโก้ทอมมี่ตรงนี้นะคะเออรับอ้าวพี่เล็กเปลี่ยนใจใช่ป่ะ <laughs> พี่เล็กเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจใช่ไหมอ่ะปักหมุดไปอู้ดูดิขาวจั๊วเลย ได้เลยพี่เล็กใครจะสั่งนะคะพี่ขาเสื้อยืดแขนยาวรุ่นนี้นะคะราคา สามพันสามร้อย บาทเลยมีนะคะสินค้าเพิ่งลงใหม่เมื่อวานนะคะล็อตใหม่ๆดูดิโอ้ตัวนี้ป้ายแบบ สติกเกอร์ยังอยู่ยังไม่ได้แกะใช้รุ่นนี้เป็นไซส์ เอ็ม พี่ดูดิ อยากให้ดูผ้าคือแบบ เอ้า อ๋อเป็นของไอ้นี่ไง เอ็น บี เอ อ่ะไอ้ ป้ายยังอยู่อ่ะ ผ้าสะอาดนะคะใครเคย ซื้องานเสื้อยืดแขนยาวนะคะ ต้องซื้อต้องเคยซื้อป้ายนี้แน่นอนนะคะถ้าเป็นลูกค้าโกดังเราส่วนใครยังไม่เคยซื้ออยากลองลองได้เลยเดี๋ยวโอนเพิ่มได้เลยพี่เล็ก โอ้ยสวยอีกแล้วดูดิพี่เล็กดู สกรีนแน่นเปียะคือจริงๆอ่ะเสื้อยืดแขนยาวนะคะตัวเนี้ยแบบมันมาราคาสูงนะพี่แต่คือหนูไม่ได้ขายแพงอะไรมากนะคะ ขายให้แบบถูกๆไปเลย สี่สิบห้ากิโลนะคะต้นทุนพี่เฉลี่ยตกตัวหนึ่งอ่ะไม่ถึงยี่สิบบาทเลยพี่ขา ดูสิ งานตัวนี้เป็นของเอ่อ ซูเปอร์แมนค่ะดูดิป้ายยังอยู่ครบนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะใครสนใจนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลย ลงทุน สามพันสามร้อย บาทนะคะได้เสื้อเกือบสองร้อยตัวเลยนะคะอาจจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะคะบวกลบประมาณนี้เนาะ โหดีใหม่ๆเลยค่ะพี่ขาเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเฉลี่ยให้สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเหมือนเดิมเลยเนี่ยอันเนี้ย เห็นหลายตัวแล้วอันเนี้ยเป็นเป็นมือหนึ่งยังไม่ได้ใช้นะเป็นเหมือนงานโละโละสต็อกนะคะ คะไซส์คะแบบเลยนะคะพี่ขามือเป็นมือสองแต่ถ้ามันซ้ำกันลายเดียวกันเนี่ยแปลว่าโละมานะคะโละโละห้างหรือแบบหลุด คิว ซี หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีมาด้วยนะคะตัวนี้เป็นลายมัดย้อม อือหือ อันนั้นไม่เป็นไรอะไร อันนี้มันติดมาจาก ไอ้นี่แต่มันเลอะฝุ่นนิดนึง สวยครับขอบคุณค่ะ อยากลองขายสั่งกันได้เลยนะพี่นะ รับรองนะคะว่าขายได้มีกำไรแน่นอนนะคะต้นทุนต่ำนะคะพี่ลงทุนน้อยนี่ป้ายห้อยอีกแล้วดูสิ เนี่ย ป้ายยังอยู่เลยยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ สวยมากๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะดูอยู่อยากลองนะคะ อยากซื้อไปขายบ้างนะคะ สามพันสามร้อย จัดได้เลย เฮ้ยงานมิกกี้เหรอโอ้ตัวนี้เป็นงานดิสนีย์นะคะพี่ขาเนี่ยมันจะมีติดมานะคะดิสนีย์ปักปะเออเป็นปักนะคะตัวนี้เป็นแขนต่อด้วยนะคะ ขายได้ราคาหน่อยนะคะงานแบบนี้ มีทุกไซส์นะคะคุณพี่คุณพี่ซื้อไปหนึ่งกระสอบนะคะขายได้กับลูกค้าทุกขนาดเลยนะคะเดินเข้ามาอันนี้อะไรสติกเกอร์อะไรแปะอยู่อะเหมือนบาร์คงบาร์โค้ดอะไรไม่รู้นะคะ ยังติดอยู่เลย อืมอันนี้ก็น่ารักสกรีนสวย งานดีพี่ขางานดีซื้อไปขายกันได้ นี่ อันนี้อะไรนี่ ใครไม่รู้จัก <laughs> เป็นแขนต่อนะคะ จะจะเลยครับโกดังนี้ จะ จะจะ <laughs> จะจะอะไรคะคุณปอ <laughs> จะจะ สวยจะเลยค่ะ แม่ค้าใช่ไหมปอ <laughs> หยอกหยอกหยอก ดูดิเห็นปะ ใหม่มากนะคะ คือมันเป็นมือสองอะพี่ แล้วพี่ได้สภาพนี้นะคะ แล้วในราคากระสอบที่แบบย่อมเยาย่อมเยาแบบนี้นะคะ คุ้มมากนะคะพี่ คือเอาเอาจริงๆคือแบบ มือสองอะพี่ ต้นทุนไม่ถึงยี่สิบบาท แล้วผ้าคือค่อนข้างใหม่แบบนี้นะคะ คือถือว่าคุ้มคุ้มแล้วจริงๆค่ะ ลูกรีวิวมีคนรับแล้วค่ะ คุณพี่ขารับกระสอบใหม่ได้นะคะ <coughs> เจ็บคอละ มาแค่เท่าไหร่นะสามสิบหรือเท่าไหร่นะ ยี่สิบหกลูก เพิ่งลงเมื่อวานคุณพี่แล้วมาแค่ยี่สิบหกลูกเองนะคะ บางคนยังบางคนรอกันตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ เพราะว่าของหนูอะขายของที่เป็นตู้อัปเดตใหม่ๆ ลงใหม่รอบต่อรอบนะคะพี่ ถ้าหมดรอบนี้พี่ต้องรอของใหม่เข้าอีกทีนึงอะครั้งหน้าเลยอาจจะยี่สิบกว่าวันหรือหนึ่งเดือนแล้วแต่นะคะ ส่งฟรีไหม ไม่ฟรีแล้วคุณพี่ไม่ได้ส่งฟรีแล้วนะคะ เสียกี่เปอร์เซ็นต์สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ลูกค้าขา คือตอนนี้ราคาสินค้านะคะ แบบบางงานขึ้นเป็น ห้าร้อยลูกหนึ่งนะคะ บางงานขึ้นเป็นพันแล้วแต่นะพี่ นะคะ แต่เราก็ยังพยายามนะคะ ปรับราคานิดๆหน่อยๆนะคะพี่เอ้ยนี่ข้างหลังสวย <coughs> ป้ายส้มมาเมื่อไหร่ พี่ป้ายส้มก็เดือนหน้านะคะ เสื้อผ้าลมป้ายส้มนะคะ เดือนหน้าเลย เอาป้ายแดงไปก่อนไหมพี่ ป้ายแดงหนูมายี่สิบกว่าลูกเมื่อวาน ตอนนี้เหลือไม่ถึงสิบลูกแล้วนะ ไม่ถึงสิบลูกแล้วนะ เสื้อผ้าลมป้ายแดงนะคะ เอาไปขายก่อนได้เลยนะพี่ ไม่งั้นรอส้มเดือนหน้านะคะ ไม่มีของขายแน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชนกพร สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ เจ็ดสิบเจ็ดท่าน ใครอยากขายนะคะ inbox เลยนะคะ ตึ้งหน่องเลยนะคะ สั่งเลย ใครโอนเงินวันนี้ก่อนบ่ายสามโมงเย็นจัดส่งรอบวันนี้ให้เลยนะคะ สินค้าเป็นมือสองเนาะเป็นมือสองนะคะงานนำเข้านะคะ ผ้าดีนะคะขายง่ายขายกำไรสบายๆนะคะเพราะว่าต้นทุนถูกมากนะคะแล้วก็ผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะจะไม่ได้แบบว่าโอ้ยเป็นมือสองต้นทุนสิบกว่าบาทผ้าเละผ้าเก่าเป็นผ้าขี้ริ้วเลยไม่นะคะเราคัดสรรให้ดูดิอันนี้มันไม่ใช่ไอ้นี่นะเหมือนเฉยๆไม่ใช่ Rolling Stone นะ <laughs> สวยขอบคุณค่ะพี่เฉลิมพลสวัสดีนะคะ สวัสดีครับของใกล้หมดแล้วครับ ตัวเองพี่อ่ะไม่มีของแล้วนะป้ายส้มอ่ะพี่เหลือพี่มีป้ายแดงมาแต่เหลือไม่ถึงสิบลูกแล้วแต่ราคาสูงกว่าป้ายส้มนะ เอาไปขายก่อนไหมเพราะถ้ารอป้ายส้มอ่ะเดือนหน้าเลยนะ
อ้วนไม่เปิดสีนี้วะ
ฮะ อันนี้เปิดสีอะไรไปอ๋อเมื่อวานเปิดเปิดอันนั้น
ไม่เดี๋ยวแพ็คแล้วจะโทรไงถ้าสั่ง
ไม่ใช่อันเนี้ยมันมีไอ้นี่ไงก็เลยมาเปิด มันมีสวยตัวเด่น
ใช่เหรอ
โห
ใช่ปะ
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ใช่
อ้าวอ้าวไอไออย่าลืมกินฟ้าทลายโจร <laughs> เช้ากลางวันเย็น พี่คือหนูอ่ะพูดเยอะเพราะว่า รีวิวเนี่ยเยอะมากแล้วพูดไม่หยุดเลยอ่ะ
เอาหมวก
กินแต่น้ำมะนาวตอนเนี้ย
หมวก
สเวตเตอร์ฮูดเมื่อวานรีวิวรับไปแล้วเอาลูกใหม่ได้เลยสเวตเตอร์ฮูดนะ มีอีกเยอะเลยนะคะ ใครอยากได้งานตัวไหนนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลยอู้ดูดิสกรีนสวยดูฝั่งนั้นนะ สกรีนแน่นแน่นนะคะ <coughs> ใครเนี่ย ผ้าสีสดนะคะ
อุ้ยอยู่แล้ว
อุ๊ยอายอุ๊ยอายเหรอ
กำลังจะอุ้ยอยู่แล้ว
<coughs> สวยขอบคุณค่ะคุณพี่ มีไซส์อะไรบ้างเหรอคะส่วนมากก็จะ มีทุกไซส์เลยพี่ S M L X L สอง X อะไรเงี้ยนะคะมีทุกไซส์เลยแต่ไซส์ผู้ชายจะเยอะก็คือไซส์แบบกลางๆ L X L อะไรเงี้ยเนาะเนี่ยอันนี้ก็ S จริงๆ S นะ แต่ป้าย L ดูไซส์ดิอ่ะพี่ A เทียบตัวพี่ A ดิ พี่ เอ พี่เองแทบใส่ไม่ได้เลย เนี่ยเห็นปะ เล็กใหญ่มีหมดนะคะคุณพี่ขา คือง่ายๆมีทุกไซส์เลยนะคะ เนี่ย แขนต่อก็มีนะ ราคา สามพันสามร้อย บาทจ้า พี่จ๋า ฟ็อกเหรอ ฟ็อก สามพันสามร้อย บาทค่ะ กระสอบ สี่สิบห้า กิโลอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวบวกลบนะคะพี่ขา เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ สิบ กว่าบาท ยี่สิบ บาท อะไรประมาณนี้พี่ต้นทุนนะคะ ไม่เกินนี้ เป็นของผู้ชายนะคะ ตัวนี้เป็นงานผู้ชายนะคะ หรือผู้หญิงจะใส่ได้ก็ไม่ติดพี่ ใส่ได้อยู่ <laughs> เห็นผู้หญิงบางคนก็ใส่นะคะ ใครสนใจนะคะ สามพันสามร้อย เท่านั้นพี่คะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ดูไปเรื่อยๆเลย ให้ดูทุกตัวจ้ะ นี่ ผ้าค่อนข้างสะอาดนะ เสื้อยืดแขนสั้นเบอร์หนึ่งมาเมื่อวานเลยค่ะพี่ ห้าพันเก้าค่ะ เสื้อยืดแขนสั้นเบอร์หนึ่ง ห้าพันเก้านะคะ เบอร์สอง สี่พันห้า สำหรับเสื้อยืดแขนสั้นนะคะ ส่วนเสื้อยืดแขนยาวรุ่นนี้ก็ สามพันสามร้อย บาท ใครซื้อไปขายคู่กันก็ได้นะ แขนสั้นลูกนึง แขนยาวลูกนึง อะไรอย่างงี้เนาะ มีครบทั้งแขนสั้นแขนยาวเลยนะคะ เมื่อวานของลงใหม่พี่ ของเพิ่งลงนะคะ ยังมีสินค้าในสต็อกอยู่ แชมเปี้ยนค่ะ ใครอยากจะสั่งรีบสั่งนะคะ ของลงใหม่ๆแบบนี้นะคะ อุ้ยป้ายยังอยู่เลยนี่ พิงค์ค่ะ มีอะไรอีกอะ เสื้อยืดแขนยาวก็ขายได้ตลอดนะพี่ แขนสั้นก็ขายได้ตลอดนะคะ เมื่อวานอะไรเราลงเยอะอีกปะ <coughs> งานทั้งกระสอบเลยก็จะประมาณนี้นะคะพี่แบบละตัวแบบละตัว ถ้าตัวไหนซ้ำแปลว่าเป็นงานโละมานะคะ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อกระสอบใหม่ก็จะสไตล์นี้นะคะ เสื้อยืดแขนยาวแบบนี้เหมือนกันนะคะ ราคา สามพันสามร้อย บาทเท่ากันนะคะ กระสอบใหม่ ดี เอช แอล พวกเนี้ยคนทำงานนะพี่บางคนอ่ะแบบทำไร่ทำสวนทำงานเนาะใส่กันนะคะ ต่างจังหวัดอ่ะขายดี อันนี้อะไร นึกว่า Star Wars อเมริกัน อีหยัง Eagle ปะ Hunter ผ้าใส่สบายนะคะ ไม่ไม่ร้อนเนาะ มันไม่หนานะคะ ใส่กันดงกันแดดเงี้ยได้เนาะ นี่วันนี้เราแพ็คไปเยอะหรือยังวะ แพ็คไปหลายลูกอยู่เนาะ แพ็คไปหลายลูกอยู่เนาะ เสื้อยืดแขนยาว ใครจะสั่งรีบสั่งเลยคุณพี่ค่ะ งานพูม่าค่ะตัวนี้ พูม่า จำนวนตัวเยอะนะพี่เห็นปะ คือแบบกระสอบหนึ่งคือได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ขายได้แบบยาวๆเลยนะ ถ้าใครขายเร็วก็หมดเร็วนะคะ ถ้าใครแบบโอ๊ยออกไปขายตลาดแค่อาทิตย์ละวันสองวันอะไรอย่างเงี้ย ก็ขายได้แบบ หลายสองสามครั้งอยู่นะ สองสามรอบ แล้วแต่ขายไวขายช้าเนาะ แต่แบบลงทุนครั้งหนึ่งก็มีผ้าให้ลูกค้าได้เลือกเยอะหน่อยนะคะ งานโปโลตัวนี้ อืม มันมีตัวเลือกไงเวลาเราซื้อภาพมีของให้ลูกค้าเลือกเยอะๆอะเนาะ ตัวนี้อะไรฮาโตริเหรอ <laughs> เต่าเลยนินจาเต่าหรือนินจาฮาโตริอะ
จับเตา
ใช่เหรอ อันนี้มันเป็นแค่สกรีนเฉยๆหรือว่าเป็นงานเมทัลลิก้าจริงๆอ๋อ เป็นป้ายนี้ แทงลิฟแทงอะไร อ่ะ วาง มันเป็นสกรีนเมทัลลิก้าแต่ว่าป้ายมันไม่ใช่เนาะ
ไม่รู้ว่าเขาไปดูเราไปดูกันเองแล้วกัน
อืม อืมตัวเนี้ยสวย มัดย้อมนะคะ อ่ะ แคปเลยพี่ขา ใครเอาเสื้อยืดแขนยาวซิมบ้านะคะ แคปหน้าจอส่ง ข้อความได้เลยนะคะ ราคา สามพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ